ครับเอ่อกระชายนี่เป็นพืชหัวนะครับ พวกพืชหัวเนี่ยเทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยคือกระบวนการแรกเนี่ยเราต้องเลือกดิน นะครับ ต้องใช้ประเภทดินที่เป็นดินร่วน นะครับ ดินไม่อุ้มน้ำ นะครับ หลังจากนั้นพอเราเราเลือกดินได้เนี่ยนะครับ ก่อนการเตรียมการปลูกนะครับ โดยการเตรียมแปลงเนี่ยก็ใช้ไคโตซานบูเวลเนี่ยนะครับ ยี่สิบซีซีผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ราดให้ทั่ว คือบูเวลเนี่ยก็จะช่วยให้ดินเนี่ยฟูขึ้น นะครับ ปรับสภาพดินให้ดีขึ้นนะครับ ดินก็จะฟูจะร่วนซุยมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอาชิ้นพันธุ์หรือเอาแง่งตามที่เราต้องการของพืชหัวเนี่ย ก่อนที่จะปลูกเนี่ยนะครับ ใช้ พวกกระชายขิงอย่างเงี้ยใช้แง่งของเขานะครับ แช่บูเวลเนี่ยตราส่วนคือใช้บูเวล สิบซีซีนะครับ ต่อน้ำสิบลิตร นะครับ แช่สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ บูเวลเนี่ยก็จะฆ่าเชื้อนะครับ พวกเชื้อราที่ติดมากับท่อนพันธุ์นะครับ ลดอัตราการเน่าอัตราการเสียนะครับ ให้ให้น้อยลงนะพอเราฝังเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับบูเวลเนี่ยเขาจะกระตุ้นนะครับ ให้ขิงหรือว่ากระชายพวกพืชหัวพวกนี้แตกแขนงได้มากขึ้นนะครับ พอแตกแขนงได้มากขึ้นเนี่ยแขนงของเขา มันก็จะส่งผลต่อน้ำหนัก นะครับ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยกระชายหรือขิงพืชหัวพวกนี้โตขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับ ตามปกติก็ใช้เป็นปุ๋ยบูเวลนะครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จก็ฉีดไคโตซานกับคีเลตตามนะครับ ใช้ ฉีดสักอยู่ สองถึงสาม อาทิตย์สำหรับขิงนะครับ ต่อครั้งนะครับ ก็บำรุงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สิ่งที่จะเห็นอย่างเด่นชัดก็คือนะครับ ขิงหรือกระชายที่เราปลูกเนี่ยนะฮะ จะได้มีขนาดหัวที่ใหญ่ นะครับ อวบสวยสมบูรณ์มาก จะเป็นกระชายเกรด เอ เลยครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของบูเวลวานน้ำเงิน